หลังจากที่เวลมาได้สักระยะครับ ตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่ 2,500 เลยตัดสินใจครับ หาเกาะลับอีกหนึ่งครั้ง ในรอบนี้ครับผมเจอตอนกลางคืน แบบพอดีพอดีต้องบอกว่าดวงโคตรดีครับที่เจอ หลังจากที่เจอครับก็รีบกดเผ่า และออกตามหาฟันเฟืองโดยทันที ส่วนในการหานั้นครับผมจะใช้รูปนี้เป็นการอิง ตามจุดๆครับไปตามจุดให้ครบ และก็มาเจอในจุดสุดท้าย ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ครับรุจิของผมสามารถทำเผ่า V4 ได้แล้ว กว่าจะเจออุ้ย งั้นก็รอ full moon ทำเผ่า V4 กันดีกว่าครับผม ต้องบอกไว้เผื่อหลายๆคนจะไม่ทราบนะครับ จากคลิปของอาคาอินุ ผมมีตัวละครไคโด หรือว่าตัวละครอื่นๆนั่นแหละครับที่ผมเล่นอยู่ที่มีเผ่า V4 ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเลยเอาตัวละครที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยกลับมาช่วย รุจิสามารถเป็นเผ่า V4 ได้แล้ว นั่นเองครับ แค่ทำ quest อีกสักเล็กน้อย เท่านี้ก็แปลงร่าง เป็น V4 ได้แล้วอ่ะโอ้โหเป็นไงอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะแต่ผลเสือของเราอ่ะ มันดันไม่มีผลซะด้วย น่าเสียดายเป็นยิ่งหนัก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ งั้นก็กลับไปเลเวล และในตอนนี้ผมจะต้องไปทำหมัด God Human ครับ เนื่องจากทุกหมัดของผมเนี่ยเป็น 400 Mastery แล้ว เลยกลับไปที่โลก 2 เพื่อที่ต้องการจะหาไอเศษลาวานั่นแหละครับ ผมมีแค่ 19 ขาดเศษเดียว หลังจากที่มาถึงครับ เจอกับท่านอาคาอินุ ท่านได้บอกว่าให้ผมเนี่ยรีบตามไปสมทบ โดยทันที เพราะตอนนี้มีการต่อสู้กันอยู่ในเกาะกะโหลก รีบตามมานะ ผมก็แบบอยากไปว่ะ แต่มันไม่ได้ ตอนนี้ต้องทำหมัด God Human ครับ และต้องทำเลเวลให้ตัน ดังนั้นก็เลยรีบไปเก็บเศษ ตอนนี้ผมได้หมัด God Human มาแล้วครับ แน่นอนผมก็จะต้องรีบเลเวลเช่นเดิม